สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณยาย พอดีผมเป็นเจ้าหน้าที่นะครับมาจาก
เดี๋ยวก่อน เรียนจบอะไรมา
จบผู้ช่วยพยาบาลครับ
แปลว่าไม่ได้เรียนมหาลัยเหรอ
ไม่ได้เข้าครับ
ทำไมล่ะ
ผมว่าเรามาคุยกันเรื่องวิธีการดูแลสุขภาพคุณยายดีกว่าไหมครับเพราะว่าเดี๋ยว
ยังไม่คุยค่ะ ฉันอยากรู้ว่าเขาส่งใครมาดูแลแม่ฉัน ไว้ใจได้ขนาดไหน มีความสามารถมากพอหรือเปล่า
เรื่องนั้นไม่ต้องเป็นห่วงเลยครับเพราะว่า
สรุปไม่ได้เรียนมหาลัย เพราะ
ด้วยฐานะทางบ้านผมเนี่ยแหละครับเขาไม่มีกำลังพอที่จะส่งเรียนครับ ก็เลยเลือกเรียน สายทางที่ตรงแล้วก็จบเร็วกว่าจะได้ทำงานได้เลยครับ
แล้วคุณคิดว่า จะดูแลแม่ฉันได้เหมือนกับลูกหลานของเขาเหรอ
คงไม่ครับ แต่ผมทำได้มากกว่าลูกหลานของคุณยายครับ เพราะผมไม่ได้ดูแลเขาแบบญาติ แต่ดูแลบนหลักวิชาการที่ถูกต้องครับ
อืม
คือ ผมเข้าใจนะครับ ว่าทางญาติเป็นห่วงคุณแม่มาก อยากให้ท่านได้รับสิ่งที่ดีที่สุด เพราะถ้าเป็นแม่ผมเอง ผมก็คงต้องการสิ่งเดียวกัน
ค่ะ
นี่เป็นใบประกาศนียบัตรคุณวุฒิวิชาชีพครับ คุณอาจจะคิดว่า มันก็แค่กระดาษใบหนึ่ง แต่กว่าผมจะได้มันมา ผมต้องอ่านหนังสือเยอะมาก ต้องผ่านการทดสอบ ผ่านการประเมินสมรรถนะตามมาตรฐานของสถาบัน ผมคิดว่าสิ่งนี้ น่าจะช่วยเป็นตัวยืนยันได้ครับ ว่าผมคือมืออาชีพ
ค่อยอุ่นใจขึ้นแล้วเนอะแม่ มีคนเก่งมาช่วยดูแลขนาดนี้ เดี๋ยวนะ แล้วเอาเวลาไหนไปเรียนหนังสือเพื่อสอบเอาใบนี้ล่ะ
อ๋อ ก็ระหว่างที่ทำงานไปด้วยนี่แหละครับ ข้อดีของสถาบันนี้คือ เราไม่ต้องลาออกจากงานเพื่อไปเรียนมหาลัยหลายๆปี ก็สามารถใช้ความรู้ความสามารถมาสอบวัดผลและเพิ่มเครดิตให้ตัวเองเทียบเท่ากับใบปริญญาระดับต่างๆได้ นั่นหมายความว่า คุณจะเป็นใครก็ตาม คุณก็สามารถถูกเรียกว่ามืออาชีพได้ครับ